ฉันคนกรุงเทพ แต่แหม่มนั้นก็นาดหลังถ้วยจีนนั่นบิงผลนั้น ถ้าจีนในเหยียดมั่งอารมณ์บิงถึงไหน กูเกลียดกว่าผ้า พี่บ้ากูก็ปอลูกแรงภาษากลางลบไปถึงบ้านเขาเล่งภาษากลางกันบ่อย กูไปที่บ้านวันนั้นจ่ายกูเอาพ้นมาแมวไปกลุ่มนู่น เดินเท่งหัวมาแล้วอย่ามาเปล่าหัว เอาผลมาแมวไปคลุกหนูทักผลนะ แต่แมวกูม่อนไปวันแมวเดี๋ยวนี้ ปันคือแล้วพ้นมาแมวลูกแมววะ แต่แมวอยากพ้นมาแมวเลย กูไอ้คนลืมตัวไอ้วัวลืมตีนละหยัดแมวกูเกลียดนักเรน กลางกอกเด็กจัดขึ้นปลายเปล่าดีใจว่าโอ้ได้ มาได้นึกไม่ว่าตอนเล่นลงดังแควบแล้วนอนกราบดินนู้ น่าเลือดมัน พอมาได้รับตำแหน่งคุณวังเราแต่เด็กแตกเดือดก้าวลูกข้าม จงเบียร์ไอ้หยัดแม่นี่เรียน พอมันจบจากมหาวิทยาลัยเรานึกว่ากับมันได้ปริญญาแล้วยังไม่ไปเป็นรัฐอำเภอ ไปเป็นผู้มวดบ้านเราเราก็พอได้ตุกติ๊กได้เบ้งกับเผือนมั้ง น่าเลือดมัน ยายเผือนคู่แรง เอาวาน พอรักษาปีก็บอกมาขวัดเราดอกไอ้มากเปรต มากก็ยังไม่อุบาทเหมือนคนเลว มากกว่าป้าก็ยังกินข้าวบาก็ไม่จำครบ แต่คนละเอียดไม่ให้ลืมตัวให้ลืมตัวเลยผมไม่ตกโลกทีเดียว ไม่นึกถึงผู้มีพระคุณ เกลียดแม่ไป คนยังมากเลยคนลืมบุญคุณประชาชน เกลียดถึงไหนเจ้าป้ามัน ไปเกี่ยวไรผู้แทนเราอะ ผู้แทนก็เหมือนกัน เวลาเรียงเหยียดแม่ทำใจเคยเอาอีแม่ไม่ได้เป็น แต่เกี่ยววันก็ยายเอาวันมาเล่น ลูกดาวก็ก้อยมาชาวบ้านต้มกิน พอเป็นผู้แทนก็ไปแล้วมามา ลืมหมดคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชน ไปทำงานเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเที่ยวมา กว่าป้า มั่งนี่คนในสภาสามร้อยหนึ่งคนคนดีกว่าอย่างทั้งห้าสิบคนนี้ พี่อย่างดักรอย คนที่มันเลวอย่างที่ไม่ดีตำนี่ผมดีตรงไหนจะคิดตรงนั้น อย่างดักรอย ไอ้พวกกึ่งกึ่งกลางกลางไอ้บองตาบองล่าตอนบองสิ่งตอนนั้นอย่างทั้งร้อยห้าสิบ มันคือแล้วบองล่าตอนบองทิ้งตอน ไม่รู้บองล่าบองทิ้งเลยบนอยู่ใต้กลาง มันตรงปลายเท่าบนนั้นเนี่ย ลมไม้ออกก็ปัดไปตกลมไม้ตกก็ปัดไปออก เคยดึงไปได้พ้นประโยชน์ไปเคยดึงไปได้เบียร์เคยไป เคยดึงไปได้ชื่อเสียงไป แต่ถ้าเคยดึงหมายตายประชาชนมามา แพ้ที่แดงแม่มหยัด ไม่เห็นหนังสือพิมพ์ลงก้าวกลุ่มกรามเลยไม่กี่วันที ผู้แทนรัษฎรไปเดี๋ยวใกล้ตัวรถบี ของผู้แทนมันมีทิศนี้เก้รถบีก็ไม่ปักเสียเบียร์ เก้รถไฟก็ไม่ปักเสียเบียร์เก้เครื่องบินฟาวจังก็ไม่ปักเสียเบียร์ เบ่งอีตาย เต็มซื้อกันนักหน้าหมดเลยคนหนึ่งสามล้านสี่ล้านสิบล้านเหยียดแหมมาซื้อ ซื้อไปปล่อยพ้นประโยชน์ไป เป็นผู้แทนนอกจากกินเดือนเดือนแล้วใกล้ตัวเครื่องบินมั้งใกล้ตัวรถไฟมั้งใกล้ตัวรถบีมั้ง กาก้องนี่ป่าที่มั้ง มาประดังป่ารถมาเรียบร้อยถือก้องนี่ป่าที่ใส่เต็มใส่รถเปรีย พอตำรวจที่คนจับบัตรพระยืนบัตรผู้แทนนะไอ้ผู้แทนใหญ่เข้มทุกคนมัน ผู้รู้เมาความลับเหยียดแม่ไรไรมาในท้ายรถ คนจะคนรถผู้แทนได้นายพันนายบื้นคนไม่ได้คนจะคนได้รัฐมนตรี ตัวคนได้ มันได้อภิสิทธิ์กันจนเกินเลย ว่าบ้า ผู้แทนยิ่งคุณโป้งตัวเดียวตำรวจไม่ใช่รู้จัก จับปิดก็อยู่ในทำไมประชุมต้องไปข้ออนุมัติจากประธาน ถึงใหญ่ตายโอ่งบ่เลย ชิงกันเป็นเหยียดแหม เป็นเหลวก้าวไปห้าพ้นประโยชน์ เพื่อนใจยกมือหลุกคุมกำเนื้อก็ยกแต่ไอ้ปรีดก้อยบ่ได้จึงเดียว ไปนั่งในสภา หลังวันหนังลับนี่ ตั้งเปื่อนข้างๆว่าตัวตึงเวลายกมือจะคิดกูกันนะ ไม่ใช่กว้างมาก็ประชุมอย่างอี้แม่มเลย อันถ้าเขาประชุมว่า เออใครลงเห็นว่าอีแม่ใครดำมั่งไอ้ยกมือในสภา เปื่อนคิดก็ยกปลามมือตัน กล้องลับอยู่ใจรู้ เราคนไปนั่งรับจนแก่กำแล้วก็เลิกประชุมแล้วเปื่อนคิดว่ายกขึ้นแล้วก็เลิกประชุมแล้วยกมือปลามขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราไปโทษใครไม่ได้ ต้องโทษประชาชนโทษหรือโทษประชาชน รู้แล้วว่ามันเปรตแล้วเลือกเข้าไปเลย โอ้ยจับดีแม่มคนมาจากแกล็ดยังบ่เคยเดี๋ยวเนาะ เคยเหมือนแนบเดียวเนยตั้งท้องปลากระโรงอ่างน้ำยังกันหรอก คนอื่นทำรู้มัน มันปันเดกุยเหล่าไอ้มึงกวัง ว่าการที่ประชาชนเลือกผู้แทนดีก็ไปไม่ได้ในสภามากๆเพราะประชาชนไม่เคยได้ใช้สิทธิ์ของตนเองตามความพอใจของตนเอง เออ ปีนี้เราตั้งใจไว้แล้วว่าอีใจคนนี้ กูสมมติไปว่ากูอีใจมึงอะไปไหนเทงจะมัก กูกับนายชวน แล้วกูก็ตั้งใจว่าใจนายชวนแล้วคนนายเทง แต่ว่าดูกำนั่นกูว่าใจนายปราบนะ ลอยได้อุ่นพันอยู่ดิ กำนั่นว่าใจนายปราบได้อุ่นพันแล้วปีนี้ได้ร้อยกันแล้วเราเว้ย มึงใจตามกูแต่กูเป็นกำนันทูนี่ กูอยู่ไกลจิตทูทุกวันนี้ กูให้ฝ่ายคาดกับกูนี่แหละ เจ็บกายได้ป่วยกลางค่ำกลางคืนกันตุกไปโรงพยาบาลกับรถเดินปั้นกูนี่แหละใจนายปราบเชื่อกูนะ กูเป็นกำนันทูนี่กูไกลจิตทูหรืออย่าไปเชื่อก้อย ใจให้กำนันจะเลวลาวบัดนึง ไม่รู้ว่าแย่งไอ้พี่หรือแย่งไอ้ปรีด รับกลุ่นจังเลยพอก็ยกก๋วยเตี๋ยวตื่น ไม่ทักเก่งนี่แต่ก็ยกใส่ตุ้งพลาสติกมาอย่างตื่นอย่างได้ยิน ตุ้งดังกลัวเปรียบอ่ะ เว้นคำว่า แกก็จะมั่งว่าเบลอเบลอ หมาไอ้นี่ก็ไม่รู้จักแล้ว ก็ว่าเขาเจอแข่งรักเดี๋ยวอยู่ก็เปลี่ยนเจอตาไว้ที่เป็นนายกมึง เบลอเบลอ ไปไหนจะพาก็ไปพบคนเบลอมามาโรงนั่งก็พบคนบ้าอู้ ไม่เลยบ้านนี้เมืองนี้ ผู้แทนก็ปี้ตั้งเพลงเหลือไปเถอะว่าก็เลย เมื่อเขาได้ก็ไปก็ซื้อก็ไปเล่าส่วนหมากัน เขาว่านเงินว่านทองไปแล้วนู่นเออทุกคนว่านผืนก็ว่างพ้นเพลแล้ว มึงรู้ไว้กันตา ทุกคนพาข้าไปว่านในหน้าปีบหนึ่งผัวเจ้าลบมาที่อาร์ตปานดู ไม่ใช่ว่านปีบหนึ่งผัวลบมาปลอกหนึ่งทีเล่า ผู้แทนที่มันก้าวไปโดยการถือก็มันก้าวไปหาผลประโยชน์ ผู้แทนที่ประชาชนใช้ไปหาโดยความบริสุทธิ์ใจก็มันก้าวไปเพื่อ พิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชน เป็นปนาน แล้วก็จำมาได้เลยตีหลังว่าเคยมาซื้อเคยให้เบียร์โอ แต่ว่าบัตรไม่ได้ให้ปนาน แต่ส่วนมากที่ก็ถือถือมาก็ถือมาจากปากเนื้อปากอีสานมาจากปากบ้านเรา ปากใต้เรานี่ซื้อกันมาได้ไหม อันนี้ก็ปนั้นถ้าถ้าได้ไปมั่งก็กำนันกู้ผู้ใหญ่บ้านกู้เอา ไอ้เสื้อกู้เอาได้แบบนั้นเลย ผู้ใหญ่ก็กี้กู้กันแล้วกับรัฐดรนี่ ใช่เบอร์นี้ยันที่กูว่านั่นถ้ารู้ไม่ใช่วัวทูนไม่รับผิดชอบ นี่เราก็ใช้ลาวแล้วตำรวจป้องกันขอวัวไว้ เม็ดนะ แต่แถวปากเนื้อปากอีสานนมง่ายเบียร์กันนู้ เสี่ยงหนึ่งสิบบาทเสี่ยงหนึ่งปลาตู้ร่องตู้ คนมันจนกันนะแต่ปากอีสานเบื่อกินข้าวก็หมดกันแล้วมึงกินเลี้ยวแบบนั้นนะ มันจนเอากันแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่กี้ฮอกของคนบ้านเราเหล่าทีแล้ว คนบ้านเราฮอกกันตายไม่เห็นเมืองลุงว่าถือ คนปากเนื้อไม้ตายเบียร์สามสิบบาทบอกว่าตื่นได้ชาตินะนึกว่ากลับ แล้วจ้างมันหลากก็ไม่เหลือนไม่ใช่ฝักเดียว แต่คนปากใต้เราไม่จะได้ให้ เดี๋ยวลบมาเดี๋ยวบอกเฟือนเราว่ากูไม่รู้ตกต่ำมั่งบันรือบันมือสั้นไปก้าวหรือจ้องปีน สั้นเลย นี่ไอ้ปี้นี่ก็พอได้ดิบได้ดีมาอยู่ในเมืองไม่รู้จักเราด้วยแล้ว นี่ถ้าได้เป็นผู้แทนกำปน ว่าผ้า
พี่ พี่ไม่รู้จักเมียของพี่จริงๆเหรอจ๊ะ ทำไมต้องทำให้ลูกของพี่เสียกำลังใจลูกอยากจะพบพ่อ ลูกอยากจะได้รับความอบอุ่นจากอ้อมแขนพ่อ พี่รู้หรือเปล่าว่าเด็กที่ขาดพ่อเด็กที่ขาดแม่เด็กจะต้องมีปมด้อย
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่รู้จักเธอ
แม่ กลับบ้าน เดี๋ยวลูกพูดกับพ่อกับลูกให้ตกลงกันไหม แล้วลูกจะหาพ่อใหม่ให้แม่มาหาให้สักโห
เราพ่อกันสักที ไอ้ขวาป้า เราพอได้กันเนี่ยน้องเพียงกับสู้
ไอ้เกียงทัด
โอ้เลยกันเตียวหลักหลันขึ้น
ทำสู้ได้แต่งงานกันเราเป็นเจ้าภาพ ถ้าเหลือไปเลย เดี๋ยวนี้เวลามาควักสู้ดูแลเราแต่เที่ยงอันตรายแต่กูขึ้นหยอดเตรียม แจ๊บปลัดลง ไม่หมายก้อยออกไปปลิดตัว มึงกินแล้วลูกก้ามเปียกออกมาควักมึง เดี๋ยวเขาจะก็มึงจอบจอบแมงด้าหน้ากูจับแมงด้าใจออกปอมเม็ด ที่ลูกหนูนอน บงโดน มาควักมึง อามาได้ปอบความหัวพุ้นและปอบมึงไม่ปอบกันไล่ปีแล้ว มาถึงมึงไม่รู้จักเลย กล้องที่ปามาควักมึงกับกูไม่ป่าลบกูก็โดงในต่อหน้ามึงตรงนี้อุ้ยเล่อุ้ยนะตะกูนะ เหยียดแม่แมงด้าปานเลยนะ เอาไป
แมงดาคนบ้าอย่าแดก กูกับลำโยนหมดแดงในเปรี้ยวจนกระทั่งหมดแดงคบใกล้ลายมันรู้จางแค่เลย แต่แต่รู้รู้จักเรารู้ไม่รู้จักเราเลย ตั้งไข่หมดแดงตั้งเมาเมาหลายเหล่าเมาหน้าไม่เอาเอามาหนาว หยัดแม่ดงเลยตรงนี้อุ้ยห้ามกับเรา ช
าดเมาผ่านเลย แม่ปีกหมดแดงหัวแผลนกบินล่านกยา ใจตนอุบาทเนี่ยคุณวัง เมียมาโลกมาไม่โลจักเหยียดแหมมตน ก้นเปลก เพื่อนเตมีประกุลก็ไม่โลจัก พอได้ตำแหน่งคุณว่าไงเหยียดแม่เล่มบังท่าเดี๋ยวมาท่าลายหมด เออ ก้นลืมตัววัวลืมตีน ก้นแต่ได้ยินเสียงเองอยู่มันตึนบัดนี้ไม่มีทาง ถ้าเหลือ เราตีกาของความเป็นคนนั้นมันเต่ากันทุกคนแต่ ไม่ใช่ต่อพอตนได้เป็นคุณวังตนลืมเจ้าหน้าเจ้าหลาย โบนี่ทำมาและตนต่ำได้เลี่ยน ตนลืมบุญคุณพอตนเป็นคุณวังตนแบ่งจันตนแบ่งวันนะ คนเราคนดีคนชั่วเราไม่ได้แบ่งจันแบ่งวันนะกันด้วย เกียรติยศฐานะศักดิ์ศรีเงินทองเราไม่ทำแบบนั้น คนดีหรือคนชั่วมันดีอยู่ที่น้ำ น้ำพอตนตบนิ่มโลใจเปรียดชัน เพื่อนกุ้งมาไม่โลจักเมียมาไม่โลจักโลกมาไม่ยอมรับ ก็จังหวะไม่ใจเกลียงเจ้ยเกลียงจัก ไอ้พวกไอ้นวลเกลียงเปล่าเปล่า เมื่อแต่แรกเตือนก็เกลียงไม่ต่อใจอีกเดียวนี่ เกลียงโปร่งโปร่งนี่ และผมยืนยันได้เลยว่าตนต้องเป็นพวกน้องเดือนนั้น ไอ้ดอนอยู่เหมือนตนเปียบ หน้าเลือดไป แต่เรื่องนี้ต้องเจ้า กูต้องบอกคนว่าตนเหยียดไม่รับ ตนูบาท ไอ้เปรต ใช่ มึงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ความลับเพราะงั้นมึงอย่าอยู่อีกเลยไอ้เปรตโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ คุณวังปืนอะไรครับ แย่แล้วหลวงลือชัย ไอ้คนร้ายสามสี่คนมันมายิงผมยิงในระยะเผาขนเลยสามนัดซ้อนๆแต่ไอ้เปรตเพื่อนรักของผมเนี่ยมันวิ่งเข้ามาขวางวิถีกระสุนเอาไว้ได้ ไม่งั้นผมตายแน่แต่เปรตไม่ช่วยเปรตเอ้ยขอให้ดวงวิญญาณกูเพื่อนไปสู่สุคติเถอะเพื่อนกันจะจับศพของแกให้สมเกียรติจริงๆด้วยมันมาฆ่าผมอะแล้วมันไปไหนนะครับมันวิ่งไปทางนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออีเดือน และผู้ชายสองคนไอ้เต้เลยหลวงลือชัยตามไปฆ่าสามคนนั้นที่เรียบร้อยเด็กเล็กคนหนึ่งชื่อดอนปล่อยไปนั้นไม่มีพิษสงอะไรมันก็เรียบร้อยครับคุณวัง ไอ้เปรตเลยทุยกูยิงแม่มึง ไม่ยอมรับแล้วกลับใจไว้ไปเกิด ไม่รู้ได้ชีวิตที่จะปลิดสลาย ตามมากันยังไม่ตั้งกลางสายตายจะตั้งหนียกหนี เอ้ยเอ้ย ไป นี่แล้วเป็ดของยายกลอย ยายกลอยจะเปลี่ยนใจว่าทำไมเนาะ สองวันแล้ว สองคืนกับหนึ่งวันแล้วว่าฉันไม่กินข้าวกินน้ำ สงสัยเข้ามาดูในห้องที่คอกเป็ด ก็เห็นว่าฉันกำลังนอนหลับ ทีนี้ยายทำยังไงต่อไปติดตามไปอีกครับท่านผู้ชม ได้หนึ่งวันกับสองคืนที่เธอไม่ตื่นนอน แม่อาวรในดวงจิตใจละลุยที่เจ้าลงนิทรา ปัจจัน ปัจจันเออ นอนออกหรือแต่ลกสองวันกับสองคืนกับวันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไม่ยกขึ้นกินข้าวกินน้ำยกขึ้นกินข้าวแต่ว่าฉันไม่อุ้งข้าวแล้วลูกเออ ยกขึ้นทะลกเดือนอีตามเมา ปวดนั้นใคร อย่ามามั่ว ราชากำลังจะบรรทม ราชากี่ชั้นได้จะมาบรรทมอยู่ในกอกเพชรแล้ว ยกขึ้นตาใครที่เข้ามาส่งเสียงในราชวังราชวังแม่มึงเบลือนตาเลยกอกเพชรไทยหรือ อ้าว นี่นักสนมแก่ๆคนนี้มาจากไหนอ่ะ นักสนมแก่ๆคนนี้ก็อีกลอยแม่มึงอะไร ใคร มึงอะไร เราไม่ใช่ลูกของยายกลอยเราคือราชาเจ้าชีวิตกิติราช อมเป็นเอานักเขาวัน เจ้าชีวิตกิติราชเปรตได้แต่มันนอนอยู่ในกอกเป็ด ออกไปเถอะแก่ๆทหารไปไหนหมดลากแก่ๆที่ออกไปดิ นี่มาวางควางเงินมาสามพันเลยรับแม่ ได้รับแล้วกล้องราชาเจ้าชีวิตกิติราชแต่ว่าไม่ใช่กล้องมึง ไอ้เบอร์ ออกไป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 ว่าเจ้าชีวิตกิติราช เซ่ออะไรออกไป ตายเลยจนเอาปากตัวแหกแล้วกู ใส่ปันนี้หัวแหกแล้วกูทีนี้ตั้งแหกตั้งแตกเลย ใครแล้วไม่ต้องมาแล้วได้โจ้ดิลูก นั่นปักรือแล้วปักรอยแต่ต้นเลือดมันแม่แย่จัง ไอ้ว่าท่านปลักกูตบแม่ตู้ว่าแตกหรอกเออ ใช่น้องว่าท่าน เออ ปากร้อยเบื่อแม่มึงอะแต่มึงทำแบบนั้น อย่าทำเต้าให้เสียนะเฮ้ยโอ้ย ทำปั่นซื้อจะแล้วแล้วอ่ะนี่ นี่อำมาตย์ ขอเดชะพระชยาไม่ผลครับ พระองค์จะมีกระแสรับสั่งไว้อย่างหนึ่งอย่างใดไม่ทราบกล่าวพระเจ้าค่ะ และไอ้พวกเปรตนี้สองคนออกไปเดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าจะทำตามกระแสรับสั่งให้เรียบร้อยพระเจ้าค่ะอืมขอบใจมาก พอดีเมารถกันได้ทุกคนบ้าไปสองคน ไม่กล้าตุนแรงปะนะ มึงอย่าแรงหรอกเออว่าท่านเด้อ ว่ามึงคือราชาเจ้าชีวิตกิติราชเต่ากับมึงมิ้นบรมเดชานุภาพ มึงจงรอให้กันตลกว่าวันนี้ทหารเต็มจะหมดแล้วบ้านเรา ทหารเต็มทำไมอ่ะ นู่นทหารมาขึ้นพระองค์กินอยู่ที่หน้าบ้านเรา วันนี้พระราชินีมาเช็คเสื้อผ้าที่ในวัด ทหารผ่านอยู่พอได้บ้านเรา มึงแถวแรงทหารได้ยินแล้วก็จับหัวมึง พระราชินีก็แจกของในวัด ใช่พระราชินีมาแจกของตามคำสั่งของเรา เดี๋ยวเราจะไปช่วยแจกสิ่งของราชินีหน่อย ทำได้เหลืองกันวัน ตามไปตลกไอ้ลำไอ้ตองโอ้โหมาลงไหม ผู้การเบื่อกู มาเรียกต้องเสย มาเรียก ไปตามบ่อสั้นไป ตามไปแล้วมึงเกิดอะไรนี่กูที่ เหยียดแมมเป็น กั้นป้วมมันนี่ปังเลยวะ ไร โลนเลย แม่มัวมันกว้างก็ไปในเนื้อเป็นห้าเลือด มึงอะไรละก้อยมันดอกยากาเออนั่นเลยดิ อ๋อก้อยจ่องเสียแล้วเด็ดก็ไม่แตกไม่แกล้งหรือนะเออ จานบด กูนะ ไม่ใบเม็ด ต้นเอาลูกเต่า นี่ว่าไปทางไอ้ว่าท่านนึกไปนางแหล่ใกล้กันอยู่ ปวดเบลอได้ใจ ว่าโลนายแล้ว โลนเฮ้ย โลนอะไรโลนเราแต่ม้อยแต่โลได้ บ้าเดี๋ยวเดินกันผล กันนี่ตายเดี๋ยวว่าตายไอ้ว่าสั้นไป เอาเรื่องนี้มันใหญ่ว่าเรื่องโลนนี่ ตัดสินใจแล้วรีบออกมานอกมัน จะไปเจอเจอกันในรักนะ วังเจอปากจองกว้างจันจีราไปวัดวายามาเสียที่ตรงกัน ที่วัดย่านมัสยิด ราชินีจันจิราราชินีก็กษัตริย์กัมมโล แจกสิ่งของให้ประชาชนที่วัด หลังจากที่แจกสิ่งของแล้วเธอก็ทรงปฏิสันถาน กับประชาชนแต่เธอจะทรงปฏิสันถานว่าไงติดตามหาความเข้าใจต่อไปที่ครับท่านผู้ชม เราเกิดเป็นไทยใจรักนะเป็นหลักหนึ่ง เกิดเป็นไทยใจรักนี่เป็นหลักหนึ่งบรรลุถึงสถานที่ ไทยจะนี่ก็ไปไหน ถ้าแกบุกรุกแดนนี้แป้นไทยช่วยใจกาดิล ไทยยอมเสียชีวา ดูอย่างอย่างพระนเรศวรมหาราชผู้สามารถรณรงค์ ถึงนครองศา อยู่ที่ที่สุพรรณในควันปามาอุปราชาลมดิน ลงสิ้นชน อีกพระเจ้าตากสินปินก็นาเรศคู่ประเทศเรื่องอำนาจ ประกาศปน เลยประมาจากแผ่นแดนนี้แผ่นดินตาแผ่นดินต้นเป็นบุคคลสำคัญ แต่นั้นมา องค์ร้อยมหาราชราชเลิศก็เตือนเตือนปลอตันรัก กับปวงราชนักหนา ทรงเลือกตาดแล้วกระสุนนี่ด้วยบุญญาสร้างแควกว่าไปรษณีย์ เต็มยังมีรถไฟ มีรถไฟไปได้ตั้งแต่ละเนื้อรถเร็วเรือ จนได้รับรู้กันตุกตุกสมัย มีแต่ตู้ปลูกมาและกูได้ใจที่วิไลมิ่งควัน เป็นมันคง เราเกิดเป็นไทยอย่าทำใจ เกิดเป็นไทยอย่าทำใจเป็นตาเด็กเกิดไว้ ไงสูงตรง ไงต้องเตียวเปลี่ยวขยะเดียวปลายเจ้าตรงตรงแต่รงเรื่องอาราม ลูก